สรุปประกันเด็กนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์อาร์ตก็จะมาสรุปนะครับผมว่าประกันเด็กที่ดีเนี่ยควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับผมโดยนะคะอาร์ตอาจจะยึด ของฟิลิปเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าในประกันของฟิลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์หรือท่านใดนะครับผมที่ดูคลิปนี้อยู่สามารถที่จะนำคลิปนี้นะครับผมนำแผนของฟิลิปเนี่ยไปเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆก่อนก็ได้เพื่อจะเป็นการเขาเรียกว่าเปรียบเทียบนะครับแล้วค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับผมประกันเด็กที่ดีเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วย3ส่วนนะครับผมส่วนแรกก็คือนะครับผมค่าห้องจะต้องเพียงพอวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยพลาดกันค่อนข้างเยอะเลยครับซื้อค่าห้องที่น้อยเกินไปนะครับซื้อค่าห้องน้อยเกินไปเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากที่จะจ่ายเบี้ยถูกๆเบี้ยถูกมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วครับผมใครๆก็อยากได้ของถูกแต่ว่าถูกแล้วจะต้องเพียงพอด้วยนะครับผมถูกต้องเพียงพอหมายความว่าค่าห้องจะต้องเพียงพอที่จะใช้จริงด้วยค่าห้องที่จะใช้จริงณปัจจุบันนี้ควรที่จะอยู่ที่ระดับ 4,000 ขึ้นไปนะครับผมอย่าเอา 4,000 ลงมานะครับผม 4,000 3,000 2,500 หาโรงพยาบาลที่จะใช้ค่าห้อง 2,000 กว่าๆหรือ 3,000 กว่าๆเนี่ยได้น้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับซื้อ 4,000 ไว้ปลอดภัยสุดนะครับผมแต่ถามว่าค่าห้อง 4,000 มันก็มากับพร้อมกับค่าเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับสูงนิดนึงแต่ที่ฟิลิปครับผมอย่างเด็กแรกเกิดค่าห้อง 4,000 เนี่ยน้องผู้หญิงก็ 25,000 น้องผู้ชายก็ 29,000 นะครับผมแล้วก็เด็กที่นะครับ2ขวบไปแล้วก็เด็กผู้หญิงก็ค่าห้อง 4,000 เนี่ยเบี้ยแค่ 22,000 เองน้องผู้ชาย 26,000 ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีข้อมูลหรือทำการ research มาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าค่าห้อง 4,000 ที่ฟิลิปเนี่ยถือว่าเบี้ยถูกมากๆนะครับผม โอเคในส่วนแรกจะเป็นค่าห้องคุณพ่อคุณแม่จะต้องเลือกค่าห้องดีๆนะครับผมในส่วนที่2ก็จะเป็นในส่วนของประกันชีวิตหลักครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่จะต้องดูว่าประกันชีวิตหลักเนี่ย เป็นแบบออมหรือว่าเป็นแบบว่าเน้นคุ้มครองหรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าตลอดชีพถ้าคุณพ่อคุณแม่เน้นเป็นเบี้ยประกันหลักเป็นออมเบี้ยก็จะสูงมากๆนะครับผมสูงมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่าตลอดชีพนะครับเบี้ยมันก็จะต่ำลงมาเหมือนที่ฟิลิปใช้นะครับผมเบี้ยตลอดชีพของฟิลิปน่าจะเป็นประกันหลักจะเป็น 90/20 ทำไมต้องยาวถึง90เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผม90/20เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจ่ายเพียงแค่20 ปีจะได้รับความคุ้มครองจ่ายยาวนิดนึงครับเพื่ออะไรครับผมจ่ายยาวนิดนึงเพื่อที่จะทำให้เบี้ยถูกครับคุณพ่อคุณแม่และทุนนะครับผมที่ฟิลิปเนี่ยให้ตั้ง 500,000 นะครับผมประกันเด็กเนี่ยฟิลิปให้ทุน 500,000 นะครับผมไม่ใช่ 200,000 เพราะฉะนั้นแล้วครับผมจ่ายเงินที่ฟิลิปครับผมจ่ายเท่าๆกับบริษัทอื่นแต่ได้มากถึง 500,000 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นนะครับดูดีๆนะครับผมว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเน้นประกันหลักเป็นออมหรือว่าเน้นเป็นแบบตลอดชีพถ้าออมก็เบี้ยก็จะสูงนะครับผมตลอดชีพก็เบี้ยก็จะถูกลงมานะครับผมข้อนี้ก็เป็นข้อที่2ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องพิจารณามาดูในส่วนข้อที่3ครับ วงเงินการรักษา วงเงินการรักษาเนี่ยมีแบบ2แบบก็คือแบบแยกจ่ายกับเหมาจ่าย แบบแยกจ่ายครับผมที่ฟิลิปเป็นแบบแยกจ่าย ข้อดีของแบบแยกจ่ายคืออะไรครับ ถูกครับ ข้อดีของ เหมาจ่ายคืออะไรครับ คือแพงครับ แพงและดีไหมครับ ดีครับผม แต่ว่าในส่วนของค่ารักษาพยาบาลไม่ว่าจะแบบแยกจ่ายหรือเหมาจ่าย โดยปกติแล้วจะ cover อยู่แล้วครับผม จะ cover อยู่แล้ว แต่ก็อยู่ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบแบบไหน ซื้อแบบเหมาจ่ายก็สบายใจหน่อยนะครับ สบายใจเพราะว่าไม่ต้องมานั่งจำว่าจะได้ค่ายาเท่าไหร่ ค่าหมอเท่าไหร่ ค่าผ่าตัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมาจ่ายไปเลย ก็จะได้ความสบายใจ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่จะจ่ายค่าเบี้ยสูงนิดนึงนะครับผม แต่แบบแยกจ่ายที่ฟิลิปใช้นะครับผม หรือหลายๆบริษัทใช้เนี่ย หรือเขาเรียกว่าเป็นแบบดั้งเดิมนะครับผม ข้อดีของเขาคือถูก ข้อดีข้อที่2นี่ครับ อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นความลับก็คือ วงเงินครับผมนับใหม่เมื่อเกิดโรคใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องเป็น4โรคต่อปีวงเงินครับผม สมมุติว่าที่ฟิลิปเนี่ยให้วงเงิน 500,000 นะฮะ วงเงินรักษา 500,000 บาทต่อครั้งต่อโรคเนี่ย 500,000 เนี่ยครับผม ถ้าน้องเป็น4โรคปีหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ 500,000 คูณ4โรคก็คือ2ล้านบาท ถ้าเป็น6โรคแล้วครับผม 3ล้านบาท อันนี้ครับผมมันเป็นจุดเด่นของประกันแบบแยกจ่ายนะครับ Unlimited เลยนะครับผม แล้วก็เบี้ยก็ถูกด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่ารักษาพยาบาล มาดูในส่วนของ ค่าใช้จ่าย ที่เรียกว่าค่าชดเชยรายวัน อันนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรมองข้าม วันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับนึกภาพตามนะครับ คุณพ่อคุณแม่ต้องหยุดงานไปเฝ้าน้องครับผม หยุด1วันก็โอเคแหละ ไม่ได้เสียรายได้หรือว่าไม่ได้แบบ ถูกหักเงินอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นฟรีแลนซ์ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ทำธุรกิจนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ทำเป็นพนักงานประจำนี่แหละ แต่หยุดงานไปนะครับผม อาจจะเสียรายได้หรืออาจจะถูกหัก หรือว่าวันนั้นอาจจะไม่ได้รับใช่ไหมครับรายได้ แต่ตัวชดเชยรายวันก็จะเข้ามาทดแทนรายได้ที่ขาดหายไปนะครับผม นอน1คืนได้ 1,000 นะครับผม และไอ้ตรงชดเชยรายวันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถซื้อนะครับเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง 1,500 บาทนะครับผม เริ่มต้นในแพ็กเกจเนี่ยมีให้ 1,000 แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถซื้อเพิ่มเป็น 1,500 บาท ก็สามารถทำได้นะครับผม โดยแจ้งความประสงค์มาที่อาร์ตนะครับ หรือว่าตัวแทนฟิลิปทุกท่านก็จะจัดความทุกจัดให้ตรงกับความต้องการของคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นในส่วนที่สำคัญนะครับผม ชดเชยรายวันนะครับ ทวนอีกรอบนึงครับ นอน1วันได้ 1,000 นอน5วันได้ 5,000 นะครับผม เป็นค่าชดเชยรายได้ของคุณพ่อคุณแม่ หยุดงานไปเฝ้าน้องไม่เสียรายได้ครับผม นะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับผม ภาพรวมของ ประกันชีวิตของฟิลลิปที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นบรรทัดฐานและกันบรรทัดฐานในการที่จะเลือกประกันให้ลูกว่าประกันที่ดีเนี่ยควรจะมีอะไรไล่มาครับข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ดูคลิปนี้แล้วเอาไปเปรียบเทียบนะครับผมแล้วก็หาบริษัทที่จ่ายเบี้ยเท่าๆกับฟิลลิปและได้เคียงกับฟิลลิปนะครับผมหรือถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็เลือกฟิลลิปไว้ดูแลน้องๆนะครับผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมในส่วนของตัวอาร์ตเองที่เป็นตัวแทนนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆฟิลลิปอีกหลายท่านนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยครับผมก็สามารถติดต่อตัวแทนพวกพี่ๆได้เลยนะครับผมเราฟิลลิปครับดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะครับผมอาร์ตก็มีลูกค้าอยู่ที่หนองบัวลำพูนนะครับผมหนองบัวลำพูไม่ใช่หนองบัวลำพูหนองบัวลำพูมีที่ภูเก็ตมีเชียงรายนะครับผมกำแพงเพชรราชบุรีนครปฐมลูกค้าอาร์ตมีทั่วไปครับผมสามารถดูแลได้นะครับผมอาร์ตนะครับผมคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของเอกสารแต่การเคลมครับคุณพ่อคุณแม่ครับฟิลลิปได้เตรียมระบบการเคลมไว้เป็นอย่างดีนะครับโดยที่ผูกกับบริษัท ประกัน โรงพยาบาลประกันโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมดแล้วนะครับผมการเคลมง่ายมากๆยื่นบัตรนะครับผมบัตรฟิลลิปที่เป็นแบบบัตร Care Card นะครับผมยื่นเช็คสิทธิ์แล้วก็ admit ได้เลยนะครับทำการแฟกซ์เคลมนะครับผมได้เลยไม่ต้องวุ่นวายเรื่องเอกสารนะครับผมในส่วนการชดเชยรายวันก็จะส่งเช็คตามไปให้คุณพ่อคุณแม่ เกิดความสะดวกสบายอีกเช่นกันไม่ต้องมาวุ่นวายว่าจะต้องไปเบิกที่ไหนต้องเดินเอกสารไงไม่ต้องเดินเอกสารครับยุคนี้เป็นยุคไฮเทคแล้วครับฟิลลิปได้เตรียมเทคโนโลยีดีๆไว้ อำนวยความสะดวกคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับผมก็เป็นการพูดคุยแบบสบายๆแล้วก็ให้ไอเดียคุณพ่อคุณแม่ไปในการที่จะเลือกประกันให้ลูกแล้วกันนะครับผมและหวังว่านะครับผมในส่วนของมิสเตอร์อาร์ตจะได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับผมอาร์ตอยู่ดอนเมืองนะครับผมแต่สามารถดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับผม ทุกจังหวัดเลยนะครับผมดูแลกันนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลเนี่ยเราได้เตรียมไว้ทั่วประเทศแล้วไปเที่ยวที่ไหนนะครับอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับผมสามารถเคลมได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลอยู่ต่างจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตนะสงขลาพัทลุงนะครับผมสามารถที่จะเคลมได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมมิสเตอร์อาร์ตนะครับผมยินดีที่ได้ดูแลครับสวัสดีครับ